เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
สำหรับผมนะครับคำว่าเด็กมีเรื่อง เด็กอาจจะมีเรื่องที่อยู่ในใจที่อยากจะทำที่อยากจะ สร้างสรรค์ออกมาให้ทุกคนได้รู้
มีเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของชุมชนรอบๆหนองหารนะคะ ว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงมีผลดีผลเสียยังไงกับ วิถีการเป็นอยู่ของเขานะ
อยากจะสื่อถึง วิถีชีวิตของคนชุมชนรอบหนองหารนะครับ ให้ทุกคนได้รู้ว่าหนองหารเป็นอย่างไรใน ทุกๆวันนี้กับก่อนหน้านี้หนองหารเป็นอย่างไรครับ ปัญหาของ ชุมชนรอบรอบน้ำหนองหารนะครับ คือ น้ำหนองหารนะครับ มัน เน่าเสียครับ ตอนนี้คือมัน มีแต่สนุนคือพวกพันธุ์ปลาอะไรมันก็ลดลงวิธีการหาปลาวิธีการทำการประมงก็ลดลงไปด้วยนะครับ หนองหานนะครับ แต่ก่อนหนองหานนี้ไม่ได้เป็นที่น้ำขังอย่างนี้ครับ แต่เดี๋ยวนี้โดยการสร้างเขื่อนนะครับ อยู่สกลนครนะไม่อยู่ใกล้กับผมเขาก็บอก เป็นตำนานของพญานาคอะไรบางอย่างของเขานะครับ
เหตุที่เข้าไปร่วมการอบรม
จะชงกาแฟเข้ามาเปลี่ยนนี่ก็ได้นะ
นักข่าวพลเมืองนะครับก็ อยากอยากจะเป็นนักข่าวครับ นักข่าวพลเมืองก็เข้าไปอบรมที่ราชภัฏนะครับ ก็ อบรมได้เรียนรู้หลายอย่างครับ อืมข่าวมันก็มีอะไรน่าสนใจนะ คิดว่าการเป็นนักข่าวมันน่าจะสนุกครับ ก็เลยเข้าร่วมการอบรมครับ
ตอนแรกอาจารย์ชวนก็นึกๆอยู่นะคะว่าอยากจะเป็นนักข่าวกับเขาบ้าง อยากจะเสนอเรื่องของตัวเองให้เขาได้รู้บ้างค่ะ ก็เลย
ครับพฤษภาคมมันมาครับ
ไปกับอาจารย์ค่ะ
จริงๆความคาดหวังก็คือ อยากจะทำให้ โลกมันน่าอยู่กว่านี้ ในความคิดของผมนะเพราะว่าที่อยากทำก็คือผมรู้สึกว่าสื่อมันเป็นฐานันดรใหม่ของสังคมอะแล้วมันสามารถระบายความอึดอัดที่เราอยากจะสื่ออยากจะ
ได้ทำงานร่วมกับทางชาวบ้านนะคะ
อยากจะสะท้อนอะไรหลายอย่าง
พอดีมันมีโครงการ
ใช้กับชีวิตประจำวันอยู่แล้วไปช่วยเหลือชาวบ้านได้
มีการจัดเวที เสวนาค่ะระหว่าง
เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโออย่างนี้
บุคคลสามวัยนะคะ ได้พูดถึงเรื่องสิทธิที่ทำกินของหนองหาร และทีนี้ก็เป็นวิชาที่พวกหนูกำลังเรียนพอดีก็เป็นวิชา นโยบายสาธารณะ และทีนี้ก็ มีทางไทย พี บี เอส นะคะเขาจะมาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องหนองหารก็เลยสนใจว่าประเด็นหนองหารนี่ก็เป็นประเด็นที่เป็นจุดเด่นของของคนสกลนครนะคะ
คือผมอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ผมก็สนใจในเรื่องหนองหารด้วยครับ
ในในส่วนที่เราเลือกช่องทางการ ทำข่าวนะข่าวพลเมืองนักข่าวพลเมืองเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งก็คือ การจับมือของพี่น้องทั้งภาคส่วนราชการส่วนประชาชนแล้วก็ส่วนสื่อสาธารณะที่มาทำงานร่วมกันได้แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็มองว่ามันเป็นการกระจายข้อมูลให้ให้ชุมชนได้รู้ตัวว่าตอนนี้ท้องถิ่นตัวเองมีปัญหาอะไรหรือว่าเป็นกระบอกเสียงกระบอกเสียงหนึ่งที่จะ
ปลาน้ำโขงนี่มันก็ บ่ได้ขึ้นมาขึ้นมาบ่ได้มันคาน
กระจายข่าวสารของตัวเองในการที่จะบอกคนข้างนอกว่าตอนนี้บ้านเรามีอะไร
คาน แล้วก็ จำมอนสมัยแต่ก่อนน้ำ
เขาจะสอนในเรื่องการ พูดข่าวประกาศข่าวอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเปิดข่าวให้ดูตลอดสามวันเนี่ย พี่เขาจะสอนการถ่ายภาพไปด้วยครับ
หลังจากนั้นก็พี่เขาจะให้แบ่งกลุ่มให้ไปทำเกี่ยวกับสภาพปัญหาที่เราจะเสนอให้ทุกคนรู้แล้วก็ออกไปเสนอที่หน้าห้องให้ทุกๆคนในกลุ่มได้ฟัง มีผู้คนทิ้งขยะลงในหนองหานแล้วก็ มีสนุนลอยขึ้นมา ก็กลุ่มหนูก็จะมีอาจารย์ไก่ค่ะแล้วก็มีผู้หญิงสามคนผู้ชายสองคนค่ะ
การแบ่งกลุ่มนะครับในการอบรมนะครับคือมีพี่ๆจากราชภัฏนะครับแล้วก็อาจารย์จากราชภัฏแล้วก็อาจารย์ของโรงเรียนครับ
ของ บ้านเรือนต่างๆในรอบ นะครับมีสี่สิบห้าสิบแล้วก็ว่าจะมีภาพที่ไปถ่าย ถ่ายสถานที่ต่างๆอู่ซ่อมรถ
อย่างทีมทีมของเราก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับประเด็นหนองหารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรของเปิ้ลเล็กทำอะไร
ของเปิ้ลเกี่ยวกับ เกาะดอนต่างๆที่อยู่ในหนองหารนะคะแล้วก็สภาพการเปลี่ยนแปลงของหนองหารด้วย
อืม อืม
วิถีชีวิตของเขาเวลาจับปลาเนี่ยเขาจะใช้มอง
สี่กลุ่ม
มองก็คือ
แยกเป็นประเด็นประเด็นประเด็นพื้นที่รอบหนองหารประเด็นทรัพยากรแล้วก็ประเด็น การทำปลาแดกปลาร้าเนี่ยครับ คือ พอสองกลุ่มมันมีสองกลุ่มที่ต้องมารวมกันคือกลุ่มหมิวกลุ่มผมคือกลุ่มกลุ่มนี้ จะเสนอเรื่องทรัพยากรด้วยกันก็เลยนำเรื่องปลาร้าเนี่ยครับ
หนูก็อยากจะสื่อให้ทุกคนรู้นะคะว่าหนองหารเราเป็นยังไงนะคะในทุกวันนี้กับอดีตมันเปลี่ยนแปลงกันยังไงค่ะ
หนองหารเป็นเป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งน้ำจืดธรรมชาตินะคะที่มีขนาดใหญ่ อันดับสามของประเทศรองจากบึงบรเพชร ลักษณะลักษณะที่สำคัญของหนองหารก็คือเป็นแอ่งกระทะแบนราบ หนองหารมีความสำคัญเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ของของพืชพันธุ์ที่เป็นระบบนิเวศของพื้นที่ชุ่มน้ำของหนองหาร แต่ความเจริญเติบโตของเมืองสองเขตคือเทศบาลท่าแร่ กับเทศบาลเมืองเป็นชุมชนหนาแน่นที่มีประชากรเยอะที่ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการใช้น้ำด้วย เออทั้งเทศบาลท่าแร่และเทศบาลเมืองใช้น้ำจากหนองหารเพื่อทำเป็นน้ำประปาส่วนชุมชนอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชุมชนก็ทำการเกษตรมีการปลูกเพิ่มมากขึ้นเพื่อการขายเขาก็เริ่มใช้สารเคมีมากเพิ่มขึ้นปุ๋ยและก็สารเคมีเป็นตัวกระตุ้นให้ให้ให้ชุมชนใช้สารเคมีแล้วปล่อยลงน้ำหนองหารเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากการศึกษาวิจัย ของอาจารย์สุรัตนาของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็พบว่าการปล่อยน้ำเสียจากครัวเรือนลงสู่น้ำหนองหารผนวกกับการใช้สารเคมี กับการใช้ปุ๋ยยาฆ่าแมลงกับการปลูกพืชริมหนองหารของชุมชนมากกว่าสามสิบชุมชนรอบหนองหารเนี่ย ได้ทำให้น้ำหนองหารเนี่ยมีปริมาณของสารเคมีและ มลพิษต่างๆในน้ำเพิ่มขึ้นจากพืชเกษตรเชิงเดี่ยวที่ปลูกเป็นจำนวนมาก
ตอนเล็กๆนะคะได้ไปหาปลากับคุณตาค่ะได้ได้ปลาเยอะแล้วก็ น้ำน้ำจะใสมากค่ะตาตาก็ให้หนูลงเล่นน้ำได้ค่ะไม่ไม่เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะคันลงไปก็จะคันแล้วก็มีอย่างที่อาร์ตบอกว่ามีสนุนขึ้นมาเยอะค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเราพบว่าการเกิดขึ้นของประตูน้ำสุรสวดีเป็นตัวปิดกั้นน้ำธรรมชาติของแอ่งน้ำหนองหารไม่ให้ไหลลงสู่ลำน้ำก่ำและไหลลงสู่แม่น้ำโขงโดยปกติที่เขาเคยเป็นโดยธรรมชาติดังนั้นหนองหารจึงเป็นที่เก็บกักมลพิษของความเน่าเสียของทั้งจากเมืองจากภาคเกษตรและโดยเฉพาะคนในรอบๆหนองหารเป็นตัวทำให้หนองหารเน่าเพิ่มมากขึ้น
คือจากในเมืองปล่อยน้ำเสียลงมาพวกผมเป็นคนปลายน้ำ ก็ต้องรับผลกระทบอยู่แล้วใช่ไหมครับคือมันไม่มีมันไม่มีอะไรที่จะเอามันออกไปได้ไงคือตรงนี้ก็สร้างเขื่อนสร้างประตูกั้นน้ำขึ้นมาปุ๊บทางนู้นปล่อยปล่อยน้ำเสียลงมาก็มาอยู่ตรงนี้ก็มาอยู่ที่พวกผมคือพวกผมเป็นคนปลายน้ำครับ แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกันเลยครับแต่ก่อนเนี่ยน้ำเล่นได้แต่เดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้สำหรับผมนะครับ คือตอนแต่ก่อนเนี่ยพ่อผมเป็นคนหาปลาเป็นหลัก ตอนนี้ไม่ทำแล้วครับ
ค้าขายขายหมูครับขายหมูส่งขายหมู ตอนนี้ลืมครับลืมลงลงใส่หมวกใส่หมวกลืมหดใส่หมวกใส่เบ็ด มันก็เลยบอกคุ้นเคยไปเลย
คือปลามันน้อยลงครับตอนนี้ตัวเล็กลงแล้วมันไม่คุ้มค่าครับทุกคนก็อยากจะเลิกเลิกกันหมดครับ ดังนั้นพอปลาน้อยคนเลิกทำคนมา ทำมะเขือเทศอย่างเงี้ย มีใช้การใช้สารเคมีก็ลงหนองหารอีก ก็เลย ยิ่งเลิกทำมันก็ยิ่ง จะสร้างปัญหาแก่หนองหารนะครับ
เอ่อตอนที่ผม เอ่อหาอยู่หากินไปกับพ่อกับแม่การหาปูหาปลา การดักปลาตอนตอนนั้นได้เยอะนะผมว่าด้วยด้วยความรู้สึกที่ว่าเออตอนนั้นกับตอนนี้นะครับคือการเปลี่ยนแปลง จากที่ผมเห็นก็มีท่านอาจจะลงไปดูเนาะมีสนุนมีผักตบชวาไอ้ไอ้เรื่องของน้ำที่มันเปลี่ยนสี นะครับ จากการเปลี่ยนแปลงสภาพแต่ก่อนกับณปัจจุบันนะครับซึ่งผมว่าทุกคนในชุมชนหนองหารเขารู้ดีนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนใช้ทรัพยากรตรงนั้นนะครับ
ก็ก็ทุกคนในประเทศนะคะ อยากให้เขาได้รู้ว่าหนองหารที่พวกเราอยู่กัน มัน จะดีสักแค่ไหนหรือว่าจะร้ายสักแค่ไหนค่ะ
เป็นเจ้าของปัญหาครับอยู่อยู่ในพื้นที่คืออยากจะ เสนอออกไปแล้วคืออยากจะพูดเองครับคืออยากระบายออกไปเองเลยครับตอนนี้มันเดือดร้อนแค่ไหนหรือว่ามันอยู่เย็นเป็นสุขอย่างไรครับ
หลังจากที่เราได้ไปอบรมสามวันนะคะ ก็จะได้มาลงพื้นที่ไปถ่ายทำที่บ้านดอนกกยางค่ะ ก็ที่เลือกบ้านดอนกกยางก็คือว่าบ้านดอนกกยางจะทำอาชีพประมงเป็นหลัก คือว่าทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ แต่ก่อนจะทำทั้งหมู่บ้านแล้วก็ได้ปลาเยอะ
แล้วก็เขามีการ หาปลากันจริงๆครับแล้วก็ทำปลาแดกกันปลากันนะครับตอนนี้ หมู่บ้านของเขาเนี่ยที่หาปลาของเราเนี่ยจะกลายเป็นพื้นดินอยู่แล้ว ตอนนี้ เรากันอยู่กันที่บ้านดอนกกยางครับท่าเรือบ้านดอนกกยางเราจะลงไปถ่ายภาพบรรยากาศ สภาพของหนองหารในปัจจุบันครับ แล้วก็ถ่ายภาพวิธีการ หาปูหาปลาของชุมชนบ้านดอนกกยางครับ แล้วก็ออกไปนอกครับเนื่องจากเดี๋ยวนี้มันปลามันไม่ค่อยจะมีนะครับก็จะ ครับหาใกล้ๆแถวนี้ไม่ได้ไม่ค่อยจะได้ครับเพราะว่าสนุนมันเยอะครับ
ไอช่องทางการสัญจรของเรือเนี่ยค่ะก็จะออกไปยากแล้วพอที่จะ แล้วพอที่จะไปหาปลาหรือว่าไปทำการประมงก็ต้องออกไปประมาณ หกถึงเจ็ดกิโลหรือไม่ก็สิบกว่ากิโลนะคะก็ทำให้ต้นทุนในการลงทำการประมงได้สูงมากเลยค่ะ
สิเปียก
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะก็จะได้ล่องเรือไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็จะสัมภาษณ์ในเรือนะคะก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นปลาในหนองหารที่ลดลงแล้วก็หนองหารน้ำหนองหารที่เน่าเสียค่ะ
เมษามีนาเมษา หน้าแรง ย่างลงมาเลยตีนเป้าตีนเส้นเหิมน้ำมักจับเหยียบเข้าไป นี่ลงมานี่ได้บนเงาจอดนี่ดินเตอเหิมเนาะ
คุณพ่อก็ได้บอกว่าเออแต่ก่อนช่วงหน้าแล้งน้ำในหนองหารจะไม่มีค่ะจะแห้งลงไปคุณพ่อสามารถเดินได้ค่ะแต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่สร้างเขื่อนกั้นน้ำ น้ำก็ไม่ค่อยไหลคือว่าบ้านหมู่บ้านก็คือว่าจะได้รับผลกระทบอย่างมากค่ะก็พวกผักตบชวาก็จะไหลไปทับถมกันที่นั่นไปทับพอทับถมกันขึ้นก็น้ำก็จะเน่าเสียค่ะ
ก็ไปสัมภาษณ์ผู้ที่เลิกทำการประมงเลยครับ ก็คือเขาบอกว่าการประมงเดี๋ยวนี้มันลงทุนสูงการทำการประมงก็ ยากขึ้นหาปลาได้ยากมันไม่คุ้มค่าครับ
โอ้ยเอ่ยเอ่ยเอ่ยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่กลัวพยาธิไม่กลัวเพราะว่าต้มสุกแล้วล่ะทำ อ๋อ ให้ทำดี
ต้มน้ำร้อนลวก
เออ
สางมองนี่ก็แล้วก็ลงไปใส่ใส่คุณแล้วอยู่หนองหานแล้วก็เช้ามาก็จักประมาณเดตีตีสองก็ลงไปยามก็กู้ขึ้นมาก็เอาปลามาขาย เหลือขายก็กินก็เผ็ดปลาแดก
คือพันธุ์ปลาพื้นบ้านเนี่ยมันจากนั้นก็ให้ไปสัมภาษณ์แม่ ที่เขาทำปลาร้าครับเขาบอกว่า หนองหานเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว หนองหารไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วปลาก็เป็นโรคปลาครึ่งตัวยังลอยได้อยู่แต่อีกครึ่งตัว เน่าไปแล้วอย่างนี้ก็มีครับ คือปลาจะเป็นอย่างนี้เยอะครับเดี๋ยวนี้
อย่างแรกก็คือว่าอยากจะให้ทุกคนรอบหนองหารได้ช่วยกันพัฒนา
ผมมีความคาดหวังว่านะครับคือ ทุกคนที่เป็นที่มีส่วนร่วมในหนองหารเนี่ยได้ดูข่าวนี้แล้ว เขาอาจจะมาพัฒนาหนองหารให้ดีขึ้นกว่านี้ ครับเขาอาจจะเห็นปัญหาของเรา เขาอาจจะช่วยเราได้
หนองหารที่จังหวัดสกลนครนั้นเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกวันนี้จำนวนปลาได้ลดลงไปนะคะชาวบ้านรอบๆหนองหารจำเป็นที่จะต้องปรับวิถีของตัวเองเพื่อความอยู่รอดของพวกเขาสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรไปติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ
หนองหารจังหวัดสกลนครเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชุมชนตลอดมา วิถีชีวิตประมงยังคงใช้เครื่องมือแบบง่ายๆบ่ว่าสิเป็นแหลอบหรือมอง ชุมชนบ้านดอนกุ้งยางเป็นชุมชนที่เหตุการณ์ประมงเกือบหมดบ้านชาวบ้านมีวิธีการถนอมอาหารโดยการเอาปลาจากหนองหารมาเฮ็ดปลาแดกกับปลาแห้งเพื่อสิไป กินและขายเป็นรายได้หลักของครอบครัว
ปริมาณนะคะถ้าปลาสิบกิโล ต้องใส่เกลือ ถ้าอยากได้ปลาละที่เราไปปิ้งไปทอดนะ ต้องใส่เกลือสี่กิโลห้ากิโล
ซุมื้อนี้แหล่งปลาของชุมชนเปลี่ยนแปลงไปจากเก่า เบิ่งได้จากการทำมาหากิน ชาวบ้านพยายามสิปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม มีการปรับใช้พื้นที่รอบหนองหารเป็นพื้นที่เหตุการเกษตรปลูกข้าวหมักพริก หมักเขือเขือ และก็หมักสาลี และการเหตุการเกษตรแบบใหม่ที่ใช้สารเคมีเป็นหลักส่งผลให้เกิดการสะสมของสารพิษจำนวนปลาก็น้อยลงวิธีการประมงพื้นบ้านก็ลดไปตามนำ
สัญจรไปทางใดกันไปยาก
มันจะแตกต่างกันหลายแต่ก่อนปลาใส่ตัวนี้หลาย แต่คุณมือนี่บริหาได้เสียโอ้ ที่ภาคดสวรรค์แล้วไปตะเล่ขึ้นวัดเป็น เป็นป่าเป็นป่าเขาตบเนาะป่าตบหลายมันก็หาปลาได้
อีกปัจจัยหนึ่งที่เหตุให้หนองหารประสบปัญหาก็คือการสร้างประตูน้ำพอฮ้อนยามแล้งก็สิมีวัชพืชทับถมกันหลาย ส่งผลให้หนองหารตื้นเขิน และสิ่งนี้ก็เหตุให้วิถีชีวิตของคนรอบหนองหารเปลี่ยนแปลงไป
อายุก็หลายแล้วก็ลงทุนก็แพง ไปไกลอีกทะเลไปตีนเมืองไป ไปหาปลาอย่างที่ค่อยได้อยากให้ประมงปล่อยน้ำ
หนองหารในมื้อนี้ยังยืนหยัดทำหน้าที่คู่กับชีวิต ของคนอยู่นี่สร้างอาชีพเฮ็ดปลาแดกปลาแห้งให้ได้ยังชีพถ้าแม่นหนองหารต้องลดบทบาท ที่สิเป็นแหล่งทุนทางธรรมชาติ ของผู้คนรอบพื้นน้ำนี้ลงไปเรื่อยๆ เพราะต้องเผชิญกับสภาพธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ ถ้าแม่นหนองหารเปลี่ยนแปลง คนอยู่นี่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนำสิทธิชัยแสงวงศ์นักข่าวพลเมืองจังหวัดสกลนครรายงาน
หลังจากที่ชมข่าวแล้วนะครับ ก็ เอาข่าวนี้ไปให้ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มาร่วมสนทนาสนทนาการพูดคุยกันว่า เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาหนองหานนี้อย่างไร ปัญหาหนองหานมาเกิดอย่างนี้ เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร แล้วเป็นไปได้ไหมที่เราจะ ทำให้หนองหานกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ปัญหา แต่ก่อนคือฤดูกาล หน้าฝน อย่างเดือนห้าเดือนหกเนาะฝนตก ฝนก็จะซักล้างสารเคมีหรือว่ามลพิษ ที่พวกเราเนี่ยแหละทำก็คนเราเนี่ยทำให้มันมีมลพิษขึ้น
มันเป็นแหล่งสะสมของสารเคมี
สารเคมี
เพราะฉะนั้นหนองหารป่วยหนัก
ระบายออกมาได้
หนองหารป่วยหนักแล้ว ฤดูนาปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรก็ต้องไหลลงหนองหาร
เอาบรรยากาศตอนที่
ลงมาสะพานถึงหนองหานครับเดี๋ยวนี้ทำไมต้อง
ฉาย ข่าวนะครับ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับคือมีผู้ใหญ่บ้านอบตแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับมาดูแล้วก็
ทลาย
สื่อคุยกันนะครับถึงเรื่อง ปัญหาของหนองหารว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร แล้ว มีเด็กอย่างพวกเราเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรบ้างไหมครับก็ เขาก็บอกว่า ปัญหาของหนองหารมันเป็นมันเป็นปัญหาที่แก้ยาก ปัญหาที่ แก้แก้ไม่ตกเขาบอกอย่างนี้
คุณพ่อเขาเสนอมาหลายครั้งแล้วค่ะก็ไม่เห็นมีหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะ
อยากจะให้พวกผู้ใหญ่นะครับ ไปติดต่อกับทาง คนฟากน้ำนั้นแล้วก็มาคุยกันกับ คนทางนี้แล้วก็ทางประมงก็ประมงก็มาร่วมกัน
ใหม่เลยน้ำประปาสกลนคร เหตุผลก็น้ำสกปรกจากโรงพยาบาลระบายลงมาครับ ที่ผมเห็นมาเนี่ยไปพายเรือก็เห็นแล้วครับไปพาลากเรือไปเราก็มองเห็นแล้ว
มีคุณพ่อ คนหนึ่งบอกว่าหน่วยงานรัฐต่างๆได้ปล่อยน้ำเสียลงมาแล้วก็พวกชุมชนในหมู่บ้านก็ได้ปล่อยสารเคมีลงสู่น้ำหนองหารด้วยค่ะ
ให้พื้นที่ของหนองหารให้ชายฝั่งของหนองหารนี้มันได้ตาก เพราะฉะนั้นจะตากให้มันตายด้วยธรรมชาติของมันตรงประเด็นที่น้องผมว่าต้องปล่อยหนองหารให้แห้ง เพื่อตาก
คือผมสนใจตัวนี้นะครับคือแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยผมสนใจบอกว่าผมสนใจตัวที่เขาบอกว่า
หนองหาร
หน้านี้หน้าแล้งเนี่ยน่าจะปล่อยน้ำน้ำหนองหารเนี่ยให้ลดลงบ้าง ให้ลดลง แล้วพอไว้รับน้ำใหม่ ที่จะ แบบเป็นฝนเป็นอะไรตกลงมาครับ มันน่าจะเป็นการตากหนองหารไปด้วยครับ
คุณพ่อบอกว่าขอหนึ่งปีได้ไหมให้น้ำหนองหารมันแห้งบ้างให้กองสนุนมันได้ตายไปบ้างลดลงไปบ้างค่ะ
เพื่อจะให้ปลาทุกชนิดนี้ได้อยู่อาศัย ได้ขยายพันธุ์
แม้กระทั่งตัวนี้รัฐบาลนี่เหมือนกับกรมประมงนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าการจัดสรรน้ำของเขาเป็นอะไรการแก้ปัญหาที่สุดก็คือตัวเราเอง บ้านเราเปื้อน บ้านเราสกปรก เราต้องทำความสะอาดเองใช่ไหมครับ และจะให้ใครมาทำความสะอาดให้ สิ่งที่แก้ปัญหาที่สุดก็คือตัวของเราเอง คนในชุมชนเองร่วมมือกัน ตรงนี้ผมอยากให้หนองหารเป็นกระจก ที่จะส่องหาคนในชุมชนได้รู้ว่าเออ มองย้อนตัวเรามองย้อนหนองหารแล้วมาส่งผลตัวเราว่ายังไงบ้าง
แต่ณวันนี้คนเหล่านี้หรือแม้กระทั่งลูกหลานคนเหล่านี้บอกว่าโอ้ยกินปลาแดกหนองหารไม่ได้แล้วมันเหม็นแล้วคำถามก็คือคนในเมืองต้องมาถามกันแล้วว่าแล้วใครล่ะทำให้ปลาแดกหนองหารมันกินไม่ได้หรือปลาหนองหารมันกินไม่ได้ เราก็คาดหวังว่า ภาระที่สำคัญที่สุดของคนในพื้นที่โดยเฉพาะคนรอบหนองหารน่าจะต้องลุกขึ้นมา กระทำการใดๆด้วยตนเองก่อนก่อนที่จะรอว่าคนอื่นจะเข้ามาช่วยเพราะเพราะน้ำหนองหารเป็นน้ำเพื่อการหาอยู่หากิน เป็นเป็นบ่อกำเนิดของชีวิตเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมเป็นการทำให้ชีวิตหนองหารอยู่รอดได้
อย่างน้อยๆครับก็ได้ ให้เขารู้ ในเมืองครับให้เขารู้ว่าที่เขาปล่อยสารพิษสารเคมีลงมาเนี่ย มันมาอยู่ไหนมันมาอยู่คนปลายน้ำอย่างพวกผม อย่างอย่างน้อยถ้าเขามีจิตสำนึกก็เขาก็คงจะคิดบ้างครับ
อยากให้ทุกคนก็รักษาน้ำแล้วก็ ที่เมืองก็ อย่าปล่อย สารเคมีลงมาเยอะก็คือว่าพวกคนไปน้ำอย่างหนูก็คือ หนูเนี่ยอยู่ในพื้นที่รอบหนองหารก็สื่อให้ทุกคนได้รู้เพราะว่าหนูรับผลกระทบโดยตรงค่ะถ้าทางอื่นเข้ามาบอกว่าหนองหารเป็นน้ำเสียน้ำเน่าอะไรอย่างเงี้ยใครเขาถ้าเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่พื้นที่รอบหนองหารคนดูเขาจะเชื่อเหรอคะว่ามันเสียจริงๆมันเน่าจริงๆค่ะ